นี้ผมจะมาสาธิตการค้ำกล้วยครับ กล้วยหอมหลังจากที่เขาตกเครือมาแล้วเราตัดหัวปี แล้วก็ ลูกกล้วยเขาเริ่มงอกลับคืนขึ้นไปด้านบนแล้วผมก็จะมาค้ำกล้วยครับ วิธีการค้ำง่ายๆครับ หนึ่งก็คือเราได้ไม้มาแล้วก็เอาทดลองทาบไปที่ต้นกล้วย จากนั้นเราก็ปัก ปึ๊บ พอดีดินมันแห้ง ผมปักไม้ไม่ลง ถ้าเป็นดินเหนียวที่นิ่ม เราสามารถแหลมปลายแล้วก็ปักชึบลงอย่างนี้ได้นะครับ แต่นี่ดินเขาแน่นครับ ปักไม่ลง ผมก็เลยต้องใช้ เสียมขุดครับผม ห่างออกมาจากโคนกล้วยประมาณ ประมาณหนึ่งศอกครับ ผมก็จะขุดบริเวณนี้นะครับ ขุดไม่ต้องใหญ่มากนะครับ พอเอา ท่อนไม้ลงไปสักประมาณ ประมาณสิบเซนครับ ไม่ไม่ต้องลงมากครับ ขุดขุดให้เป็นรูกลมๆลงไปนะครับ อย่าอย่าไปขุดกว้าง เพราะว่าถ้ากว้างแล้ว มันจะทำให้ไม้เรา เอ่อมันไม่แน่นนะครับ โคนไม้จะไม่แน่น เราขุดเป็นรู ลงไปกลมๆนะครับ พอพอเอาไม้ใส่ลงไปได้เท่านั้นนะครับ อ่ะเสร็จเรียบร้อยครับผม ดูรูที่ผมขุดก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับ เป็นรูเล็กลงไปแบบนี้ แล้วก็เอาไม้เราปักปึ๊บเห็นไหมครับ ก็กบกบดินไปนะครับ เวลาที่ผมค้ำกล้วย ผมทำอยู่คนเดียว ผมก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ แต่นี่พอมาสาธิตก็ใช้เวลาในการอธิบายสักหน่อยนะครับ ไม้ก็จะ สอดขึ้นไปบริเวณ ใต้เครือกล้วยนะครับ แต่ว่าอย่าให้โดนลูกกล้วยนะครับ ระวังอย่าให้โดนลูกกล้วยเดี๋ยวกล้วยจะเป็นแผล รอยเสียหายนะครับ แล้วก็เชือกที่เราเอามาครับ จะเป็นเชือก เชือกปอป่านเชือกฟางเชือกอะไรที่เรามัดแล้วมันมันไม่บาดต้นกล้วยหักนะครับ ก็มัดมาครับปึ๊บ มัดผมจะมัดสองเปาะนะครับ มัดสองช่วงครับหนึ่ง สอง ปึ๊บ เท่านี้ครับ เสร็จ แล้วก็ ตักเข้าไปนะครับปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยครับผม แล้วก็อีกช่วงหนึ่งครับ ผมก็จะมัดบริเวณด้านบนนะครับ เพื่อเพิ่มความแน่นหนา เอาเชือกรอบไปสองรอบเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นสวนที่เขาปลูก ปลูกแบบมืออาชีพปลูกทำเป็นสวนกล้วยใหญ่ๆเขาก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้ปลูกสองปอนะครับเขาปลูกปอเดียว แต่ผมจะปลูกสองปอเราไม่ใช่มืออาชีพเนาะ เอาหนึ่งสองสามดึงปึ๊บ รัดไว้แล้วก็ รัดคอขึ้นมานะครับตวัด คอเชือกขึ้นมา ปึ๊บ ปึ๊บ มัดครับผม เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการค้ำกล้วยครับ ในการเอาไม้สอดไปที่ข้างบริเวณเครือกล้วยนะครับสอดก้านที่สองถัดลงมานะครับสอดลงมาฟืบแล้วก็ตรงนี้ผมก็มัดเปาะแรกนะครับแล้วก็ ถัดลงมาครับผมตรงนี้มัดเปาะที่สอง แล้วก็มาดูตรงนี้คือความห่างของไม้ที่ผมใช้เสียมขุดตรงนี้ครับที่ผมใช้เสียมขุดแล้วก็ปักไม้ลงไป ห่างจากโคนกล้วย หนึ่งศอกหรือประมาณสามสิบเซนโดยประมาณนะครับผม